กราบสวัสดีพี่น้องปอกปายเบิดสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ตี้ สว่างจ้าเด้อพี่น้องมันก็ยังบ่ทันได้กลับเทื่อพี่น้องเอ้ยเสียงก็หายจ้าล่าสุดเสียงหายเด้อพี่น้อง ตอนนี้กำลังปิ้นหมูหมูปิ้นแต่ว่าเราบ่เฮ็ดหมูปิ้นจ้าเรากำลังย่างเลยจ้าให้มันสุกไวพี่น้องเอ้ยนะคะ แต่ว่า เขาบ่เอื้อก็เมือแล้วเพิ่นเมือสวนพี่น้อง ก็เลยสิลงไป
เฮ็ดแต่ยังเขาไม่ได้เอามาขายอยู่เนาะ
เบิ่งหมูเบิ่งหมาพี่น้อง นะคะ นี่พี่น้องจ๋าเนี่ย หมูปิ้นมินปิ้นหมูหมูปิ้นอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะคะ
อ้าวพวกไปซื้อ
จังเลย นี่พี่น้องจ๋ากำลังปิ้งหมูจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้านะคะ
หมูกะละมังหนึ่งอีกแล้วจ้า
หมูกะละมังหนึ่งพี่น้องสวัสดีจ้า
แล้วก็กินเฮ็ดไปเบิดห้องหนึ่งจ้า
กินเฮ็ดแล้วแล้วก็มากินหมูจ้าพี่น้องเพราะว่าหมูเพิ่นมัน กรีดตู้บ่แม่นหยังดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นคั่วเป็ดคั่วไก่หั้นเด้พี่น้อง
เฮ้ยมื้อนี้เกี่ยวคือกินเหม็น เหม็นหมูเทิกแท้
บ่ หรือว่ามันเฮิงบ่
หมูเทิกบ่อักบ่แก๊ส
มันเฮิงแล้วมันอันนี้บ่
บ่ ที่มันยังสดอยู่ค่อยปาดนะ
เออ
วันนี้เจ้าสิกินบ่
เออ
ขอจะอยาก
อ้าว หมายความว่าอะไร
อยากกินก่อนนะ
สุดสวยเซ็กซี่มากเลยนะคะ
ไปดูฮะก็ได้3จุด
ถ้าก็ได้3สูตรมื้อนี้นะสูตรต่อคุมสูตรสาวญี่ปุ่น
ต่อผมตาญี่ปุ่น
นกสูตรนกกระจอกว่าซั่นอันนี้นะ
จะจ่องคุณงาม
<laughs> ได้พี่น้องเอ้ย นะคะ
เมื่อนี้กูสิหนุ่มมานี่แล้วบินหนุ่ม
ฮะ สูตรไก่งอนบ่เอา ไก่บ่คนไก่บ่มีคนบ่ เฮ็ดแจ่วครับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดเอาบ่ ปลามีไหมน้ำปลามีไหม
มี
เอาเฮ็ดแจ่วซีฟู้ดเอา นะจ๊ะพี่น้องเอาอีกจักหน่อยพี่น้องจ๊ะมาสุกซะก่อน นะคะนี่น่ะนะคะ ซอยจ้าซอยจ้าสุกแล้วพี่น้อง
ไม่ใช่ใช่
เอาใช่รถ นะคะสุดซอย ซีนหมูจ้ะพี่น้อง บ่ซ้อนเมื่อแล้วเพิ่นสิพาลูกพาเมียเพิ่นไปกินบุฟเฟ่ต์พี่น้อง เพิ่นกลับแล้วจ้ายังเหลือแต่ซุมนี้พี่น้อง
เอ้ยเที่ยงมาเที่ยงบ่าย เขามาเนี่ยเกือบบ่าย
ซอยจ้า
แกงเนาะ คน คือเปิดไว้ลูกอันนี้นะเขาสิเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดแจ่ว
อย่าไปจับได้ไฟสิอยู่ โอ้สี่กับสามเลย
มี
น้ำใส่มันจะดึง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 
ซอยจ้า
ไม่ใช่มาปรุงมันมาเสียไปใส่
ซอยจ้า
นี่เด้ นี่มาปลูกเจ้านี่ นี่มาปลูกเจ้านั่น
มาปุ้งอันนี้บอกคิ้วเลี้ยวปุ้งอันนี้บอก ไปติดตามมาขนาดนั้นนะ
ซีมือกระเด้อซีมือกระเด้อ มันจะคิวอยู่ คิวอยู่พี่น้อง
จะคลายโลเท่าไหร่ก็อยากได้ลูกโป่ง
บริได้ล่าไอ้นะ กบนะครับแต่ว่าสิขั้วลงปากยา
เขาขายปากช่องลูกครับ
โอ้คิวดีมันมึง
ยายจะน่าจะเบื่อกบเบื่อเขียดเลยมันจะปากกบเขียด
ซอยจ้า
คนมันบ่มีได นั่นคือเขียมันก็ได้กบ
ตันพากันเมื่อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จ้า นะคะโอ้ปิดให้หน่อย โอ้ปิด
พี่บอก
เออปิดนะ ของอยู่ของเอาไม่ลืม
สบายดีพี่น้อง
จ้าสวัสดีค่ะเมื่อนี้ก็มาป่นกินอีกแล้วจ้า มาป่นกินอีกแล้วจ้าวินาทีสุดท้าย เออ นะคะโอ้ยแดดส่องใส่สุดแต่แม่ว่าเหลือมยิบยับเลยเนาะ สุดก็ได้
จัด
อืม
กินแก้วเลย
จ้า
แซ่บไอ้น้อยมันแซ่บน้ำซุปมึงนั่นแหละ
มันบริคิวว่าตัว
อะไร
เสื้อตัวนี้
ใครตัวนี้เลย
พระโอ้
ตัวให้ตัวก้อนในบริคิว
เสื้อตัวนี้เข้าไป
เอ้ยเอาน้ำปลาใช่ไหมเอ้ย
ดอกน้อยนึง
มาสิเฮ็ดปลา
น้ำปลาด้วยน้ำปลาใช่ไหม นะคะ
ใส่น้ำให้
นั่นนั่น
ตัวก้อนเนี่ยกินนะเฮ้ยตัวนี้มันอยากคิวหน่อยนึง
มามามา
มันเฮิงโพดมันยัง
ใส่ยังเนี่ยเลย
ยังไม่ทันได้ปรุงแล้วยังเหลือแต่น้ำปลาดีแล้วเฮ้ย เออ
ตัวก้อนน่ะแซ่บตัวนี้อยากคิวหน่อยนึง
ใส่โลด
บริคิวแห้งดอกคิวนึง
มักนาวเฮ้ยยังมักนาว มักนาวมีอยู่
วัดหลวงพ่อบอกน้อย
โอ้ยเมื่อคืนนี่ไปเสีย เขียด ไปเสียเขียดเฮ้ย เพราะว่ามาเพราะว่าเจ็บคอเว้าก็บ่ได้ บ่แม่นเสียไก่เออได้อยู่
มือนะครับโยกกับเขาคู่คู่ละแปดเก้า โจกในวู้เฮ้ยวู้กับเกาเกาวู้น้อยๆนี่นะ เกียดน้อยหลายเราได้มือนี่นะ
เออ แต่กบน่ะได้บ่มีบ่เฮ้ยเบิดได้บ่
กบนะได้สี่โตนั่งได้สามนั่งกบ
เกล็ดละลายหยก
นั่งนั่งนะ
เนี่ยกลางขึ้นไปให้จงสับคุ้มนั่นแล้ว
อืม
แกงมันกรอบ
เป็นแจ่วซีฟู้ดพี่น้องเอ้ย ชิมดูสิ
เจ็ดนี้จะได้เนี้ย
โอ้ย
ผ้าห่มผืนหนึ่ง ปฏิทิน แล้วก็อีหยัง เสื้อตัวหนึ่ง
มันเป็นอะไรเฮ้ย
เอาก็ให้ไปเอาบ่
มันคือ
กูก็ไปเอาจ้ะ
ซื้อมาอะไรยังไม่ไปเอา
อ่ะ กูก็ซื้อว่าหาแต่ปีเลี้ยงหมูสอบหนึ่ง
ยังบ่ได้ใส่
ซีฟู้ดปลาแดกมันแซ่บ
จ้า ซีฟู้ดปลาแดก ใส่โลดเฮ้ย
เจ้าก็ได้บ่ไอ้แขก เจ้าก็ได้อยู่ของขวัญจากเจนะ
ยังเลยซื้อเงินทำอะไร
ข้อยได้หนึ่งแล้วก็ได้เสื้อตัวหนึ่ง ปฏิทิน บัดเอื้อยผัวก็ได้ทั้งผ้าห่มได้ทั้งพัดลม
ให้บ่มีนะ
เวลาเราซื้อของ
รอบนี้ในช่องเดือน
ในเจนะ
โอ้ ปวดว่าลมเลยพี่น้อง ลมนี่รอเดี๋ยวนี้
ไอ้ยังตู้อันนี้นะแกน อันนี้นะตู้
ลูกชายเพิ่นพี่น้อง ลูกชายแขกจ้ะ ลูกชายคนโตเพิ่น ชายของไอ้แขก ตัดสุกบ่ลูก ไฟมันเบิดบ่จัก เออ นี่จ้า นะคะ
กินข้าว
มาพี่น้อง จ้า
ทั้งหม่อง
มาพี่น้อง กินอันนี้
น้ำมันโอ้ยมันนั่น
เออ
มันจะมีดอกหมอกปาดเว้นไว้
อันแรกห้ามเราห้ามบดจักมันจังมาเม่นนะครับ ตัวเทิงมา
กินนี่เด้อพี่น้อง
ไอ้ดำแล้วก็ปิ้นแต่เขาเจอเขาก็โทรมาว่ามันขูดเนี่ยนะได้มีด้วยกันนะ
เขาก็สั่งมาบอก
นั่นนะครับ บดจักทั้งบดเสือช้างเลย
เพราะว่าเขาตอนไว้ก่อน
เจ้าเฮ็ดแต่ละเทื่อมันคุยอยู่
เคยเห็นแต่เสื้อ
หมูน้อยต้องตอนไว้ก่อนเลย
เนาะ
ตอนทำมันหน่อย
เอามาตอนหน่อยเนาะ
ตอนคุยคือเก่า
หมูเจ้าตัวหนึ่ง หมูเจ้าตัวหนึ่งในคอกไง มันคือมีหำข้างหนึ่ง
จะออกบ่เบิด
เขาออกเบิดมีหำข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง เฮ็ดจั่งใดก็เกี่ยวไปตอนเอาเด้อ
เขาพอมาตอนกับแบบแนวของหมูแม่ ใส่มันคือ
มัน
ลงเปิดน้ำให้แน่ เขาสิเล่นหมากปุ้งน้ำ สิเล่น
เวลาเขามาซื้อเขาตีอยู่ข้างหนึ่งอะ
สิเล่นหมากโป่งน้ำ
มันมูเป็นราคา
สิเล่นหมากโป่งน้ำอีพ่อ
เขา แคน แคน แคนเว้ย มันจะเป็นน้ำอีกแล้ว ลงไปเปิดไฟนั่นดู
โอ้ย ก็ฮ้ายเอาได้หั่น พวกเขา
มันฮ้ายแบบเมื่อวานเปิดได้
ฮ้ายแล้วก็เป่าเอามันก็ลง ว่ามันลง ว่า โอ้ย อย่าบอกว่า
ไปลงไปให้บักแคนเปิดใส่ให้ แคนเอาลงไปเปิดใส่จะเอาขึ้นมา ไปไป
บ่ เขาสิเฮ็ดอยู่เทิง
มื้ออื่นมากินส้มหมากทันเด้อ แม่เสี่ยว หมากกะทันต้นน่ะ ดกดกไปเห็น ของหมูเรานั้น ว่างอยู่มื้ออื่นเจ้า ซุมเจ้านะ
เปิดคืนเลย เปิดคืน
เจ้าติดแล้ว
มันติดกับมันกับเบิ่งให้มันบ่ได้ตรงนี้ เพราะว่ามันติดแล้ว แต่ว่าสิพาเขาไปรอ 5 โมง
เขาเลี้ยงหลายบ่
ตั้ง 5 โมงชาวบ้าน 9 นี้คนได้มาพ่อค้าจะซื้อหาโตหกโตนะ เขามาตามหาแล้วมันบ่มี
โอ้ย แต่ไปรออยู่บ้านน้ำโมงเหรอ
ทางไหนเขาเลี้ยงหลายอยู่ในหมู่
เขาเห็นทางเอ่ยเสริมน่ะลายอยู่บ้านนาของไทยนะเราขาย
เจ้าซื้อจากเขามาโลเท่าไหร่ โลเท่าไหร่
ของไทย
โอ้โห ที่ว่าเลย เออ ราคานะ
บ้านยังกับบ้านนาทองไพ
ทองไพมันน่ะ
เจ้าไปแต่เช้า
กินข้าวเช้าแล้ว
เจ้ามา
อ่ะพี่น้องเอ้ย อำลาพระจากพี่น้องเอ้ย สาธุสาธุสาธุ
มีแต่รายการ
จะได้การกินวันนี้สบายดีพี่น้อง
พันมา